ดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็กำลังลุ้นระทึกกันอยู่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามีเหตุไฟไหม้แล้วก็เป็นไฟไหม้ที่รุนแรงคาดว่าจะมีความเสียหายไม่ต่ำกว่า10ล้านบาทค่ะเป็นเหตุไฟไหม้ที่สุรินทร์โรงงานไม้สับย่อยค่ะก็พยายามที่จะควบคุมเพลิงกันอยู่นะคะแต่ว่า โรงงานที่ไฟไหม้นั้นมีไม้เป็นเชื้อเพลิงเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะเนี่ยค่ะดูสภาพนะคะก็คือนี่คือโรงงานที่เราให้เห็นในมุมสูงนะคะก็จะเห็นเปลวเพลิงเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับ
เป็นโรงงานไม้สับย่อยของบริษัทแห่งหนึ่งที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เมื่อตอน 10:30 นของวันนี้ค่ะนะคะไฟเนี่ยโหมลุกไหม้รุนแรงเพราะว่าไม้ยูคาลิปตัสสับแล้วก็ท่อนไม้ยูคาที่มีอยู่เต็มพื้นที่เนี่ยคือสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีมันก็ลุกไหม้รวดเร็วเลยค่ะ และที่น่าห่วงยิ่งกว่านี้นะคะก็คือจุดที่อยู่ห่างจากโรงงานนี้ไปประมาณ100เมตรเนี่ยมีถังเก็บน้ำมันอีก 15,000 ลิตรค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเพลิงไหม้ใจก็ไม่ค่อยดีต้องรีบควบคุมเพลิงให้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะเขาก็ต้องขอกำลังรถดับเพลิงค่ะจากหน่วยงานใกล้เคียงมาช่วยกันกว่า10คันช่วยกันดับเพลิง
ครับ
นะคะมาจากอำเภอชุมพลบุรีอำเภอท่าตูมอำเภอจอมพระอำเภอรัตนบุรีอำเภอสุวรรณภูมิและอำเภอใกล้เคียงระดมมาไม้นี่กลายเป็นแบบเหมือนกองไฟอย่างดีเลยค่ะตอนนี้นะคะยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้นะคะผู้ดูแลโรงงานเนี่ยบอกว่าจุดที่เกิดไฟไหม้มาจากไม้ยูคาสับและไม้ท่อนยูคาที่กองกันอยู่แล้วมันก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วแบบนี้ค่ะขยายวงกว้างกำลังจะลามเข้าไปที่ตัวโรงงาน
ครับ อืม
ที่เห็นอยู่นี่คือความเสียหายไม่น่าจะต่ำกว่า10ล้านบาทนะคะเราเช็คไปเมื่อตอนบ่าย
ครับ
2 โมงกว่าๆเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วก็ยังไม่รู้สาเหตุด้วยว่าทำไมถึงเกิดไฟไหม้ได้ตอนนี้ก็คือต้องช่วยกันควบคุมสถานการณ์เนี่ยดูสิคะ
ครับ
กลายเป็นถ่านไปเลยอะ
นี่คือเกิดขึ้นวันนี้เลยเนาะใช่ไหมช่วงสายที่ผ่านมานะ
ใช่ตั้งแต่ 10:30นะคะคุณผู้ชมแล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าควบคุมเพลิงได้หรือยังแต่ว่ารถดับเพลิงเนี่ยมาจากนอกพื้นที่เป็น10คันค่ะ
ครับ ครับ
มาช่วยกันควบคุมสถานการณ์นะคะ
ครับ